เขียวรักโลก Set Zero to the World การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชะตากรรมของอเมริกาที่กำลังถูกกำหนด แต่เป็นอนาคตของโลกด้วย ที่ประเทศอาเซอร์ไบจาน การประชุมสุดยอดด้านสภาพภูมิอากาศ หรือ COP ยี่สิบเก้า กำลังจะเริ่มขึ้น ที่ปรึกษาอาวุโสด้านสภาพภูมิอากาศจะนำทีมสหรัฐเข้าร่วม แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าหลังการเลือกตั้งนโยบายด้านสภาพภูมิอากาศของสหรัฐจะเป็นยังไง ถ้าผู้นำคนใหม่ของสหรัฐคือกัมลาแฮร์ริส ทิศทางอาจจะเปลี่ยนไป เธอมีนโยบายที่จะร่วมกับนานาชาติ ลดการใช้พลังงานฟอสซิล เพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียน แต่ถ้าโดนัลด์ทรัมป์กลับมาอีกครั้ง ทิศทางอาจกลับตรงกันข้าม เขามองว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือ อาจต้องการถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสอีกครั้ง ยกเลิกการสนับสนุนพลังงานสะอาด และกลับมาใช้พลังงานฟอสซิล
นโยบายที่กระทบกับโลกมาก อย่างเช่นเรื่องของโลกร้อน นะครับบวกไปกับเรื่องของ ภาษีการค้าการลงทุนเรื่องเศรษฐกิจ เพราะว่าเรื่องโลกร้อนเนี่ยแต่ละพรรคมีนโยบายสนับสนุนต่างกัน นะครับแล้วก็มองว่าได้ จะได้เงินต่างกัน จะลด ภาษี นะครับ รายได้ บุคคลอันนี้เป็นเรื่องเด่นของเดโมแครตนะครับเขาเน้นสวัสดิการลดภาษีของครอบครัว ผู้ที่มีรายได้น้อย และไปเพิ่มภาษีของ ของ ของ การค้าเพิ่มภาษี corporate หรือว่าภาษีนะครับ บริษัทใหญ่ๆนะครับ ซึ่งทรัมป์ได้ลดลงนะครับจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แฮร์ริสก็จะหมุนนาฬิกาตรงนี้กลับไปเพิ่มภาษีบริษัทใหญ่ๆมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับเรื่อง พระราชบัญญัติใหม่ๆที่ออกมาสนับสนุน นะครับของทางฝั่งเดโมแครตนะครับ เรื่องเกี่ยวกับกระตุ้นให้มีการลงทุนในเรื่องพลังงานสีเขียว นะครับ แล้วก็จะทำให้มีการลงทุนใหม่ๆอีกเยอะในความคิดของเดโมแครตนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนดีขึ้นนะครับ แต่ว่าทรัมป์ก็จะ ไม่เอาเรื่อง
อืม
พลังงานสีเขียวจะไปหนุนการขุดน้ำมันขึ้นมาอีก
ค่ะ
และจะไป เพิ่ม การลดภาษีให้กับบริษัทใหญ่ๆอีกถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
คอป ยี่สิบเก้า ถูกเรียกว่าขอบด้านการเงิน เพราะถึงเวลาแล้วที่ประเทศต่างๆจะต้องกำหนดเป้าหมายการเงิน เพื่อแก้ปัญหาสภาพอากาศโลก ก่อนการประชุมขอบ สามสิบ ในปีหน้า ประเทศต่างๆต้องให้คำมั่นที่เอาจริงเอาจังยิ่งขึ้น วิกฤตที่รุนแรงขึ้นทำให้จำนวนเงินทุนเพื่อสภาพอากาศที่ประเทศกำลังพัฒนาต้องการ ขณะนี้คาดว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี ย้อนกลับไปปี สองพันเก้า ที่การประชุม COP สิบห้า ประเทศพัฒนาแล้วให้คำมั่นว่าจะระดมเงิน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ต่อปี ภายในปี สองพันยี่สิบ แต่ทำสำเร็จในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นก็มาไกลแล้ว พายุเฮเลนลูกเดียวในสหรัฐ สร้างความเสียหายถึง สองแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ และเพียง สอง สัปดาห์ต่อมา พายุมิลตันก็พัฒนาจากระดับหนึ่งเป็นระดับห้า ในเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับเป็นพายุที่พัฒนาเร็วที่สุดเป็นอันดับสามในประวัติศาสตร์ ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอาจต้องสูญเสีย หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ คิดเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในภูมิภาค และภายในปี สองพันห้าสิบ ทั่วโลกอาจต้องจ่ายถึง สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี มากกว่าค่าใช้จ่ายในสงครามทั้งหมดในศตวรรษที่ ยี่สิบ รวมกัน นอกจากจำนวนเงิน คอป ยี่สิบเก้า ยังต้องเผชิญการโต้เถียงมากมาย เกี่ยวกับเงื่อนไขว่าผู้บริจาคและผู้รับเป็นใคร มาจากแหล่งไหน และเป็นเงินช่วยเหลือแบบให้เปล่าหรือเงินกู้ คอป ยี่สิบเก้า ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการลงมือทำ หรือที่เรียกว่าการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนด แต่ก็มีข้อกังวลว่าถ้าไม่มีเงินสนับสนุน การควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้เพิ่มเกิน หนึ่งจุดห้า องศา ก็อาจเป็นไปไม่ได้เขียวรักโลก Set Zero to the World